วิธีการลบประวัติการดู TikTok แบบรวดเดียวจบ เพื่อจะเพิ่มพื้นที่ว่างให้กับช่อง TikTok ของเราเนี่ยได้มากขึ้น มือใหม่ TikTok หลายคนที่ยังไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวนี้หมวยพาเพื่อนๆไปลบประวัติกันค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องหมวยด้วยนะคะ มาที่หน้าช่อง TikTok ของเราแบบนี้เลยค่ะทำการกด สาม ขีดขวาบนค่ะ หลังจากนั้นมาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวค่ะ หลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆให้เรากดตรงคำว่าศูนย์กิจกรรมค่ะ ให้เราค่ะกดเข้ามาที่ประวัติการดูค่ะ อ่า ตรงนี้ค่ะจะเป็นประวัติการดูคลิปของเราค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาลบทีเดียวเนี่ย สามารถที่จะลบออกหมดทั้งประวัติการดูเลยค่ะ โดยการที่ให้กดตรงคำว่าเลือกค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆจะเห็นด้านล่างค่ะว่าเลือกประวัติการดูทั้งหมดติ๊กไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการกดลบได้เลยค่ะ กดลบอีกหนึ่งที เพียงเท่านี้ค่ะ ประวัติการดูที่เราดูมานะคะ ก็จะถูกลบออกจากช่องของเราอัตโนมัติ ก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ให้กับช่อง TikTok ของเราได้มากขึ้นแล้วทำเพียงเท่านี้ค่ะ ช่องของใครที่โทรศัพท์อืดและช้าค่ะ ก็จะทำให้ช่องของเราเนี่ยกลับมาใช้งานได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ถ้าได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมกดใจคอมเมนต์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับหมวยด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ